สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับลาเนสในรายการ Nest Free Life ทางช่องใจรี่และร้อยแปดแชร์นะครับอ่ะหลังจากที่เราได้ทำการ preview solution หรือว่าวิธีการป้องกันยุงต่างๆ นานานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาเสียบปลั๊กไล่ยุงนะครับ เป็นมุ้งซีรีส์ต่างๆนะครับ ไม่ใช่ซีรีส์เดียวด้วยนะเออก่อนหน้านั้นก็มีโคมไฟดักยุงด้วยเนาะซึ่งตอนนี้มันได้พังไปแล้วนะครับ เราก็เลยต้องหาวิธีการใหม่มาแทนที่นะครับ ซึ่งไอ้โคมไฟดักยุงเนี่ยมันเป็นในลักษณะของการล่อยุงเข้ามาด้วยแสง black light นะครับ พอมันบินเข้ามาปุ๊บมันก็จะโดนไอ้ขดลวดที่มีไฟฟ้าวิ่งอยู่ใช่ไหมครับมันก็จะถูกช็อตตายนะฮะซึ่งเราก็อาจจะบาปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยเราไล่มันไปเนี่ยเนาะก็เป็นการเบียดเบียนการหาอาหารของมันนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันมาเบียดเบียนชีวิตเราเนี่ยเราทุกข์นะครับ เราก็เป็นบาปอยู่ดีนะฮะก็ยังไม่วายที่จะรู้สึกว่าเออยุงมันก็ยังมาอยู่อะไรเงี้ยนะครับ เราอยากให้มันหายไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยหรือเข้าใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา preview หลอดไฟ แอล อี ดี Bulk กันยุงจาก LAMPTAN นะครับ เป็น แอล อี ดี ด้วยนะ เราค่อนข้างที่จะชอบ แอล อี ดี นะฮะ เนื่องจากว่ามันทำงานเร็วเนาะทำไมมันเป็นชมพูจังเลยเนี่ย มัน white balance มันแปลกๆป่ะทุกคน แอล อี ดี ก็คือประหยัดพลังงานนะครับ ความร้อนต่ำ เปิดปุ๊บติดปั๊บเนาะ แล้วก็อายุการใช้งานนานกว่าหลอดไส้ทั่วๆไปนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะเอาโคมไฟ ดักยุงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเอาเป็นแบบหลอด black light ยาวๆ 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 สองหรือสามหลอดที่มันเป็นตู้สีขาวๆนึกออกไหม เดี๋ยวเอารูปมา insert ให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะเข้าอีหลอบเดิมก็คือการฆ่ายุงนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยเลือกเป็น LAMPTAN แอล อี ดี Bulk Anti Mosquito นะครับ เออ แอล อี ดี กันยุงขนาด สิบ วัตต์นั่นเองนะครับ เราซื้อมาทีเดียว สาม หลอดเลยจ้า <laughs> ติดให้มันรอบบ้านไปเลยนะครับ หลักๆเนี่ยที่จะติดนะครับก็คือกรงกระต่ายเนาะสองก็คือหลังบ้านนะครับสามก็คือข้างบ้านนะซึ่งประโยชน์ของการติดเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการไล่ยุงแล้วเนี่ยมันก็ยังให้เรื่องของแสงสว่างด้วยนะฮะแล้วเป็นแสงสีส้มสีเหลืองนะครับซึ่งส่วนตัวเราชอบนะครับเพราะว่ามันรู้สึกอบอุ่นอะไรเงี้ยนะอ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยเนาะ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคงจะเป็นการเป็นการพรีวิวแหละนะฮะเพราะว่าเราอยากแกะกล่องแล้วก็ทำคลิปไปเลยเราไม่ใช่สายรีวิวอะสายรีวิวก็คือแบบเอามาทดลองใช้งานก่อนแล้วก็เก็บข้อมูลโน่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่ามันดีไม่ดียังไงอะไรเงี้ยนะครับเราได้ลังที่ที่มันเป็นแบบเหมือน official ด้วยนะเพราะว่าเราสั่งหลายหลอดมั้ง <laughs> นี่นะครับก็หน้าตาเป็นแบบนี้ใส่กันกระแทกมาอีกชั้นหนึ่งด้วยนะการที่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามันจะทำงานได้เนี่ยมันก็ต้องมีสายนำไฟฟ้าใช่ไหมครับอืมซึ่งเราก็ได้ทำการสั่งมาพร้อมกันแล้วนะครับคือสั่งทุกอย่างมาสามเซตเลยนะฮะจริงๆแค่นี้ กับหลอด ก็ใช้งานได้แล้วใช่ไหมอันนี้เป็นเป็นสายไฟพร้อมกับขั้วนะไม่รู้เข้ากันได้หรือเปล่าเออมันเป็นหัวอะไรเนี่ยหัวเกลียวเนาะมันมีกี่ไซส์อ่ะทุกคน <laughs> เอาแล้วอันนี้จะเป็นสิบเมตรสำหรับโยงจากปลั๊กที่ใกล้ที่สุดกับกรงกระต่ายไปที่กรงกระต่ายซึ่งมันอยู่นอกหลังคาบ้านนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสามเมตรอันนี้ติดหลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านนะฮะซึ่งมันอยู่ในชายคาของตัวบ้านอยู่ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะอันนี้คงไม่ได้รีวิวนะฮะ นอกจากอีสองตัวนี้นะครับก็ยังมีเครื่องนี้อีกจ้า <laughs> เป็น timer นะครับเพราะว่าคือเราอ่ะจะมานอนที่บ้านนี้ตอนดึกๆใช่ไหมเข้ามานอนที่บ้านนี้ตอนดึกๆนะครับประมาณแบบสองทุ่มทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งมันมืดแล้วนะฮะจริงๆเนี่ยไฟมันก็ควรจะเปิดตั้งแต่ หัวค่ำประมาณนั้นนะฮะที่ผ่านมาก็ใช้วิธีการแบบขี่สกูตเตอร์มาเพื่อมาเปิดไฟอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็จริงๆก็ได้ประโยชน์อย่างอื่นด้วยเพราะว่าเป็นการแบบสอดส่องดูแลทรัพย์สินต่างๆอะไรเงี้ยนะครับอืมแต่ว่าบางทีมันก็ยุ่งอะนะเออก็ลืมบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยอืมยุ่งๆอยู่แล้วก็ต้องมาเปิดไฟอะไรเงี้ยมันก็ภาวะพวังพะวกพะวงนั่นนี่ต่างๆนะครับดังนั้นเราก็เลยซื้อ timer มาด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะตื่นสายนะครับเจ็ดโมงแปดโมงอะไรเงี้ยครั้นจะตั้งนาฬิกาปลุกขึ้นมาเพื่อถอดปลั๊กอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะมันก็จะเป็นเราอาจจะแบบกำลัง deep sleep ตอนหกโมงอ่ะเราถูกปลุกขึ้นมาต่อให้เรานอนแบบเก้าสิบชั่วโมงอ่ะมันก็เก้าถึงสิบชั่วโมงนะ <laughs> มันก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้นอนอยู่ดีนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของคุณภาพของการนอนนะไปหาข้อมูลดูอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องของ Deep Sleep เนาะ ซึ่งอันนี้นะครับมันมีวิธีการใช้งานที่ค่อนข้างซับซ้อนต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแยกรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะไปดูได้นะฮะในช่องร้อยแปดแชร์แล้วก็ใจอารี่นะฮะส่วนอันนี้คงไม่ได้ต้องทำการรีวิวแยกต่างหากถูกไหม <laughs> เขาก็บอกแค่ว่าเป็นสายไฟพร้อมขั้วห้อย backlight อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ใช้งานกลางแจ้งกันฝนพร้อมที่แขวนแค่นี้แหละนะฮะไม่มีอะไรนะได้มอกด้วยนะครับ มันจะเข้ากันได้ไหมเนาะอ่ามาแกะมาแกะ <laughs> มาลุ้นว่าจะเข้ากันได้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าวันนี้น่าจะยังไม่เสร็จเรียบร้อยเนาะ ในเรื่องของการติดตั้งนะครับ เพราะว่าเนี่ยก็อยากซื้ออีกแล้ว <laughs> ยิ่งโดนด่าเรื่องของการซื้อไม่หยุดนะเป็นโรคคลั่งซื้อต่างๆ เพราะว่าบันไดลิงมันหายไปไหนไม่รู้นะครับ ก็ถ้าเรามีใช้เองก็คงจะดีเนาะเขาก็จะเขียนเอาไว้นะครับที่กล่องนะ ได้ยินเสียงนกพิราบไหม ก็คือว่าตากข้าวอยู่นะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่ากดติดตามเนี่ย ก็จะรู้ว่าทำไมมันถึงมีเสียงนกพิราบอะไรเงี้ยนะ <laughs> ถ่ายวันเดียวกันเลยกับคลิปไล่นกพิราบนะฮะอ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ แอล อี ดี Bulb Anti Mosquito แอล อี ดี Bulb กันยุง ไม่เป็นมิตรกับยุงและแมลงไม่อันตรายต่อผู้ใหญ่และเด็ก ป้องกันหลอดเสียจากฟ้าผ่าฟ้ากระชาก Anti Mosquito หนึ่งพันแปดร้อย เค นะครับ ก็คือมันจะให้แสงสีเหลืองๆอย่างที่แจ้งเอาไว้นะครับ ปริมาณไฟที่มันใช้ก็คือ สิบ วัตต์นะครับ ขั้วขนาด อี ยี่สิบเจ็ด อี ยี่สิบเจ็ด เย่ตรงกัน อันนี้ อี ยี่สิบเจ็ด อันนี้ก็ อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ซื้อมาแบบไม่ได้ถามไม่ได้อะไรเลยนะ last up to twelve years โอ้ใช้ได้ สิบสอง ปี <laughs> อยู่ถึงหรือเปล่าเนี่ย อีก สิบสอง ปีนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ energy saving นะครับ ประหยัดพลังงาน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แอล อี ดี bulb mosquito หยุดไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออกฟังแล้วอาจรู้สึกคุ้นหูกับโรคชนิดนี้ เราคิดว่าเป็นโรคที่ไม่ได้ร้ายแรงและอันตรายต่อชีวิต แต่เชื่อหรือไม่โรคนี้เป็นแล้วมีโอกาสเสียชีวิตได้ We care ไม่มี ยู วี ไม่มี ไอ อาร์ ไอ อาร์ คืออะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่ เอช จี อ่ะคือประหลอดนะครับ ยู วี ก็คือแสง ยู วี นะ ถนอมสายตานะครับ แอล อี ดี คุณภาพสูง คือเขากำลังจะบอกว่าสามารถใช้ในบ้านได้ด้วยนะ อืม สามารถใช้ในบ้านได้นะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ในบ้านด้วยซ้ำ นี่นี่นี่เขามีภาพตัวอย่างด้วยนะครับว่าใช้กับไก่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยกับสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ใช้ตามรั้วต่ำๆนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่ายุงมันบินต่ำนะครับ จะสังเกตเห็นว่าคอนโดสูงๆจะไม่มียุงเนาะ หรือจะใช้แบบติดเพดานก็ได้ รัศมีการใช้งานที่เหมาะสมก็คือสูงจากพื้นเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ แล้วก็รัศมีแนวราบนะอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด เมตรนะฮะ แอล อี ดี Bulb Anti Mosquito ใช้เทคโนโลยีการเคลือบสารที่ไม่เคลือบแสง ยู วี ปะปนมาด้วย ซึ่งช่วงคลื่นดังกล่าวจะช่วยป้องกันปัญหายุงหรือแมลงบางชนิดที่มารบกวนระหว่างการเปิดใช้งานได้นะมันก็จะมี การติดตั้งเนี่ยเอ่ออยู่สองลักษณะสามารถติดอยู่บนหัวเหนือหัวก็ได้นะครับ หรือว่าจะติดแบบ ออกมาจากกำแพงเอ่อผนังก็ได้นะฮะแบบนี้แต่ว่าไม่แนะนำให้ติดแบบนี้ก็คือแบบ เหมือนอยู่ในระดับสายตานะถ้าจะติดต่ำอ่ะก็คือให้ต่ำกว่าสายตาไปเลยอะไรเงี้ยอย่าอย่าติดระดับสายตานะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับต่อให้ไม่ใช่ใช่หลอดกันยุงอ่ะเขาก็ไม่ได้แนะไม่ได้แนะนำให้ มองโดยตรงอยู่แล้วนะครับนี่หลอดก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับคือแต่ก่อนน่ะจะหยิบหลอดมันเรียกว่าหลอดทังสเตนใช่ไหมทังสเตนอะหลอดไส้อะนะแต่ก่อนนะจะหยิบขึ้นมาเนี่ยต้องระวังมากนะครับต้องแบบเขียมอ่ะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือข้างในก็เป็น แอล อี ดี ใช่ไหมครับกันกระแทกได้ระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งไม่ใช่แบบโอ้ตะบี้ตะบันปาลงไปใส่พื้นอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็ตรงเนี้ย ไอ้ภายนอกของมันเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรา ลองติดตั้งที่ที่เราน่าจะพอติดตั้งได้นะครับก็คือหลังบ้านหลังบ้านนะครับเราจะ ห้อยไว้ประมาณนี้ โอเคเนาะก็เดี๋ยวไปเดินสายไฟก่อนนะครับจะติดหลังบ้านก่อนเพราะว่าข้างบ้านติดไม่ได้มันสูงนะฮะอันนี้ก็ยังสูงนะเนี่ยต้องยกเก้าอี้มาถ้ามันกันมดได้ด้วยจะดีมากเลยนะแต่มันก็คงกันไม่ได้หรอกเนาะ ถึงปลั๊กไหมเนาะนี่เนาะถึงปะวะสายมันสามเมตรจริงปะเนี่ยอันสั้นนี่คือสามเมตรนะลืมบอก ปลั๊กมันอยู่ตรงนี้อ่ะตอนนี้เกิดปัญหาแล้วนะครับก็คือสายไฟสามเมตรเนี่ยมันยาวไม่พอสำหรับจุดหลังบ้านนะครับแต่เดชะบุญ ด้วยความที่เราเป็นคนมีสมบัติเยอะนะ <laughs> เรามีสายไฟอันนี้ที่เราเคยซื้อมาใช้งานร่วมกับไฟสตูดิโอ ดี ไอ วาย นะครับซึ่งมันยาวแปดเมตรนะฮะน่าจะเพียงพอเนาะ แล้วคราวนี้เราก็จะใช้ความสามารถด้านช่างของเราที่มีอยู่น้อยนิดนะครับมาประยุกต์ใช้นะโดยการสลับกันนะครับก็คือเอาอันนี้ปลั๊กตัวเมีย ย้ายไปใส่กับสายไฟสีดำนะครับขนาดสามเมตรนะโอเคก็เดี๋ยวจริงๆมันต้องใช้ไขควงนะฮะอ่ะไปเอาไขควงก่อนแป๊บนึง เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับครึ่งทางใช้เวลาเจ็ดนาทีนะ เดี๋ยวไปทำอีกเส้นหนึ่งนะครับ
A few moments later.
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาทั้งสิ้น สิบสอง นาที <laughs> นานไปปะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปติดตั้งต่อจุดต่อไป หยุด record เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจุดที่สอง ที่เรามีการเปลี่ยนสายไฟนะครับ มันจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ต้องปิดการตั้งเวลาก่อน ให้ไฟนี้ขึ้นนะ เพราะว่าเราตั้งไว้ที่ เออ เรายังไม่ตั้งนี่ว่า อ่ะ ตั้งเวลานะครับ ขั้นแรกก็คือตั้งเวลาให้ใกล้เคียงกับณปัจจุบันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะฮะ คือหนึ่งขีด เล็กๆอ่ะ มันจะสิบห้านาทีนะ ตอนนี้ก็ เอ่อ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ มัน มันจะไม่มีพอดี มันจะมีสิบห้ากับสามสิบใช่ป่ะ สี่สิบห้า หกสิบ อะไรเงี้ย ก็เอาเป็น เอ่อ สิบห้าก็ได้นะครับ อันที่สองก็คือเราจะต้องตั้งเวลาจ่ายไฟนะฮะ เราจะให้มันเปิดตั้งแต่หกโมง อันนี้ฤดูหนาวมันจะมืดเร็วนิดนึงนะฮะ หกโมงมองเห็นไหม เย็นถึงตีห้า นะ เมื่อเช้าเราลงทุนตื่นเช้า <laughs> เพื่อจะดูว่าฤดูนี้พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมง ถึงตีห้าโดยประมาณนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้งานการตั้งเวลาเนี่ย เราก็จะเลื่อน เลื่อนสวิตช์ให้รูปนาฬิกาขึ้นมาเนาะ แต่ถ้าเราจะปิดยกเลิกอันเนี้ย ไม่ต้องถอดปลั๊กออกนะครับ ก็แค่เลื่อนมาทางนี้ อ่า ไฟตรงนี้มันก็จะขึ้นนะ ซึ่งตอนนี้เราจะเปิดก่อน เพราะว่าเราจะไปดูว่าไฟมันติดหรือเปล่า แต่ว่าดูจากทรงแล้วน่าจะติด เพราะว่าตรงนั้นมันเหลืองๆ เดี๋ยวออกไปดูอีกที ยี่ติดสำเร็จนะฮะ <laughs> โอเค จะไปเปิดตั้งเวลา อ่า เดี๋ยวเรามาดูแสงของน้องตอนกลางวันกันนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในสามจุดที่ติดตั้ง แต่ว่าตอนนี้เราจะเสียบตรงก่อน เออ จริงๆไม่ต้องก็ได้ เราแค่ปิดสวิตช์อันนี้ เอ๊ะ แสงมันเป็นแบบนี้ มันเป็นสีส้มเลยนะครับ คือไม่ได้เป็นสีแบบหลอดไส้อะหลอดทังสเตนอะนะ เออ เดี๋ยวดูตอนกลางคืนอีกทีนึง น่าจะไม่สว่างมากนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราเราจะเปิดความเป็น timer ของมัน ก็เลื่อนสวิตช์ข้างล่างนะครับ เราตั้งเวลาเอาไว้แล้วนะ โอเค แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เราจะติดตั้งก็คือในกรงกระต่ายตรงนั้นนะครับ ซึ่งเราจะต้องเดินสายไฟขึ้นไปบนต้นไม้นิดนึงนะ แล้วก็ลอดมาตรงกับคืออันนี้ใช่ไหม แล้วก็ทิ้งสายไฟลงมานะครับ ให้มันมา standby อยู่ตรงนี้นะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ใช้ไฟตุ้มอันนี้ที่มันต้องชาร์จทุกวันนะครับ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องชาร์จละ <laughs> ก็ใช้ไฟอันนี้แทนนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะ set up เอาไว้นะ ไม่ว่าจะเป็น timer นะ เซตนาฬิกาเอาไว้นะฮะ ประกอบหลอดยังทำไม่ได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใส่อันนี้ให้เรียบร้อยก่อน อืม ไม่มีบันไดอะ ทำยังไม่ได้ อ่ะ ด้วยความพยายามของเรานะครับ ก็สามารถที่จะ <laughs> ลากสายไฟเห็นไหม ดำๆดำๆเป็นเส้นนะนะ มาได้นะครับ แต่ว่าปัญหาก็เกิดอีกแล้วจ้า เพราะว่ามันมาถึงได้แค่นี้นะ เราจะต้องเอาไปพันบนต้นไม้นิดนึงใช่ไหม แล้วค่อยหย่อนลงมาในกรงกระต่ายอีกทีนะครับ ซึ่งปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแหละ เพราะว่าทางร้านก็มีขายให้เรายาวสุดแค่ สิบ เมตรนะครับ ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นนะ ถ้าเราใช้แอปพลิเคชันนี้นะฮะ เพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดูนะครับ แอปพลิเคชันเครื่องมือวัดนะ เปิดขึ้นมาตึง มันจะต้องแบบ detect ได้อะว่าอะไรเป็นอะไรจริงๆนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะ พอมันขึ้นไอ้จุดโฟกัสมาใช่ไหมครับ เราก็กดบวกตึง แล้วก็ลากขึ้นไป ตืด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 ลากขึ้นไปถึงตรงนี้ เราก็กดบวก โอ้ยไม่มีมือ เดี๋ยวขอเอามือที่ถือกล้องไปกดบวกแป๊บนึง กดบวกอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ลากไป ตืด แล้วก็ไปถึงตรงนั้น กดบวก อ่า ย้อนแสง ย้อนแสง จับไม่ได้ ขึ้นแบบนี้นะฮะ กดบวก แล้วก็ลากลงไป โอ้ยลำบากเหลือเกิน เออลองไปใช้ดูแล้วกันนะครับ มันน่าจะพอได้คร่าวๆนะอ่ากดบวกนะครับ ถึง แล้วก็ลากไป ลากไปใส่กรงกระต่าย ประมาณนี้นะ แล้วก็กดบวก อ่ามันมันไม่ detect มันไม่ detect วัตถุ ได้แล้วครับ เย่ อ่ามันก็จะบอกแบบนั้นเห็นไหม ตรงนั้นจากปลั๊กถึงคือใช่ไหมคือใช่ป่ะ หนึ่งจุดเก้าแปด เมตรนะครับ หรือ สอง เมตรนั่นเองเนาะ จากตรงนี้ สาม เมตร สามสิบแปด มิลลิเมตร เซนติเมตรหรือเปล่า แล้วก็อันนี้อีก สี่ เมตร ก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ สอง บวก อันนี้ตีไปเป็น สี่ เลยนะ สองบวกสี่ เป็น หก หก บวก สี่ เป็น สิบ จริงๆก็เหมือนจะถึง แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ เรา เราไม่ได้เอาไปพันต้นไม้เนาะ เมื่อสักครู่ที่เราใช้แอปเนี่ยก็ไม่ได้เอาไปพันต้นไม้ก่อนนะฮะ ถ้าเอาไปพันต้นไม้เนี่ย มันก็อาจจะ เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ สอง เมตรนะฮะ ซึ่งเราก็จะต้องทำการแก้ปัญหา <laughs> อีกแล้วครับท่านไปตัดสายไฟสตูดิโอ ดี ไอ วาย มาสัก สอง เมตรนะ แล้วก็มาต่อใส่อันนี้นะครับ ต่อใส่ตรงปลายของมันนะ อืม เราจะไม่ตัดตรงกลางนะครับ อ่ะ ขอตัวไปทำแป๊บ อ่า เมื่อสักครู่เราบอกว่าจะต่อฝั่งโน้นใช่ไหมครับ แต่ว่า อ่า ลืมไปเนาะว่ามันอยู่นอกบ้านนะครับ มันก็ต้องเจอกับฝนกับน้ำอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงนะครับที่จะที่น้ำเนี่ยจะเข้าไปในรอยต่อต่างๆนะครับ ก็เลยจะต้องเอามาต่อฝั่งนี้แทนนะครับ อ่ะ ไปทำกันเลย ทำแลบ
One hour later.
อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ยากมาก เดินไปตรงนั้นตรงนั้นสายไฟก็จะเปลี่ยนสีเพราะว่าเกิดการต่อเกิดขึ้นนะครับ อ่า เห็นไหมหลอดไฟสีเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวเราลองปิด timer ดูนะ ปิด timer ก็คือเปิดใช้ไฟปกตินะครับ นี่ก็จะไฟเหลืองแบบนี้ โอ้ยโคตรเท่อะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะฮะ ในการที่จะพิสูจน์ว่ามันสามารถกันยุงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ อาจจะลองมาถ่ายตอนกลางคืนดูนะว่า เอ่อ แมลงมันมาตอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะอืมคือคือปกติยุง มันจะมองเห็นยากนิดนึงอะ โดยเฉพาะแสงแบบเนี้ยนะ แต่ว่าถ้าเป็นแมลงทั่วๆไปอะไรเงี้ยอาจจะพอมองเห็นชัดกว่านะครับ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเริ่มทำกันมาตั้งแต่กี่โมงวะ <laughs> บ่ายสองหรือบ่ายสามนี่แหละเนาะเพิ่งจะเสร็จนะครับ ตอนเกือบจะหกโมงแล้วนะสำหรับโปรเจกต์การติดตั้งไฟส่องสว่างและพิเศษกว่านั้นก็คือไล่ยุงได้นะครับ แบบถาวรให้กับกระต่ายแล้วก็ตัวเราเองรอบๆบ้านนะครับสามจุดเนาะถ้าเกิดว่า สายไฟที่สั่งมามันพอดีก็คงจะเร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่า มันไม่พอดีเนาะ <laughs> คือเราสั่งผิดเส้นหนึ่งแต่ว่าอีกเส้นหนึ่งอ่ะที่ร้านเขามีจำหน่ายแค่สิบเมตรเส้นนี้แหละนะแต่ว่าที่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องใช้ทั้งสิ้นสิบสองเมตรนะก็เลยเสียเวลาต่ออยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ <laughs> โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นพรีวิวเฉยๆนะฮะเดี๋ยวจะมา เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งจะมารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่ามันใช้ได้ผล กี่มากน้อยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แชร์ subscribe ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ